การจัดทำแผนหรือการวางแผนถือเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบรรลุจุดมุ่งหมาย โดยใช้ยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม รวมถึงการวางแผนการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน เทศบาลเมืองควนลังจึงได้จัดประชุมการจัดทำและทบทวนแผนชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น เพื่อต้องการรับทราบปัญหาความต้องการของพี่น้องในชุมชนทั้ง สี่สิบเอ็ด แห่ง ปีนี้ได้จัดเป็นกลุ่มชุมชนจำนวน แปด กลุ่ม เพื่อรวมปัญหาที่คล้ายกันในพื้นที่เดียวกันให้เป็นเอกภาพ เทศบาลสามารถดำเนินการตอบสนองได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจากการดำเนินการมีคณะกรรมการชุมชนและประชาชนมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าชุมชนของตนเองมีความเดือดร้อนอะไรก็แจ้งให้คณะผู้บริหารทราบโดยตรงเพื่อที่จะได้พัฒนากันต่อไปค่ะ นายสมบูรณ์ปัญญาธนกรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองควนลังได้ออกปฏิบัติงานหมุนเวียนไปตามชุมชนต่างๆจนกว่าจะครบทั้ง แปด กลุ่มชุมชน อันจะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้อยู่ดีมีสุขโดยคำนึงถึงความต้องการของประชาชนชาวควนลังเป็นหลักค่ะ